สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะ ทำกับข้าวเหมือนเดิม มื้อเย็นนะ อันที่จริงถ้าว่าไม่อะไรเยอะก็นี่ก็ได้นะ ทอดเห็ดแต่ ทำเอาไว้พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องรีบร้อนนะ สมใจก็จะแกงส้ม เครื่องแกงส้มก็ พริก หอม กระเทียม ขมิ้นนะ บางคนก็จะใส่กระชายแต่สมใจไม่ใส่ สับปะรดก็นี่ไง ซื้อมาลูกหนึ่งแบ่งเป็นสองถ้วยแกงสองครั้งนะ เพราะว่าเราแกงไปแกงมาเราก็เบื่อเราก็อยากจะกินแกงเปรี้ยวๆอีกนะเป็นเรื่องปกติ อันนี้ก็เป็นเออเขาเรียก อ้อยอินโดนะ มันก็จะมีดอก สมใจก็จะเอาใส่ไปด้วยนะเนี่ย มันก็เป็นของที่เขาสมใจปลูกเองไว้ แล้วก็มันออกมาดอกหนึ่งนะ เอาใส่ในแกงสับปะรดด้วยเลย สมใจซื้อเข้ามาจากในเฟซนู่นเพราะว่าเขาขาย แล้วก็อยากจะรู้ว่าบางคนเขาเรียกอ้อยไข่ปลาเพราะว่าเวลาสุกแล้วจะกินเหมือนไข่ปลา ต้นมันก็เหมือนเหมือนต้นอ้อยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหม มันจะอยู่เหมือนไข่ปลาเลย กินอร่อยมาก ถ้าหากมีเยอะๆนะเอายำน่าจะอร่อย เนี่ย โอ้ย หักเลยมันยาว ก็เป็นการปลูกทดลอง ก็ได้ผลดีอยู่นะ นี่ นี่สมใจก็จะ ตั้งน้ำเอาไว้ก่อนเพราะว่าเครื่องแกงสมใจใช้ บดเอามันจะไวมาก ว่าทำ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 เร็วๆเลยนะ ระหว่างที่สมใจบดเครื่องแกงเนี่ย ก็จะให้เพื่อนๆดูหม้อนะที่สมใจใส่น้ำเอาไว้ เพราะน้ำได้เดือดเร็วๆนะ มันก็จะเอาสับปะรดใส่เลยนะเพื่อนๆนี่ใส่ลงไปเลย ง่ายๆ ก็รอเดือดระหว่างที่รอเดือดแล้วก็ ทำเครื่องแกง จะไม่ใส่เผ็ดมากนะเผ็ดมากก็จะ ไม่ไหวแล้ว เอาแต่พอหวานหวานเผ็ดหวานหวาน ก็เลยใส่หัวหอมให้เยอะหน่อยหัวกระเทียมให้เยอะหน่อยเพื่อให้น้ำแกงมันถึงเครื่องนะ นี่เลย สักครู่ก็จะเสร็จนะ ระหว่างนี้ก็รอรอเดือดเลย เข้าครัวนะไม่นานนะแต่ว่าเตรียมวัตถุดิบมันจะนาน เข้าครัวไม่นาน การเตรียมวัตถุดิบแต่ละอย่าง มันก็จะช้า มันก็จะทำของที่ว่ามันช้าๆก่อน เพื่อว่าเวลาทำอะไรต่ออะไรจะได้ เร็วขึ้น ปั่นแป๊บเดียวก็ละเอียดแล้วนะเพราะว่า เครื่องแกงมันน้อยถ้าเครื่องแกงมากๆก็ใส่โถใหญ่เอา ยุคนี้เขาจะไม่ค่อยทำเครื่องแกงเองนะ ส่วนสมใจก็มันอยู่ไกลในเมือง การที่ว่าจะ ทำอะไรแบบซื้อในเมืองเอาทุกอย่างมันก็ยาก ก็อาศัยทำเองเอาเหมือนเดิม ครัว ครัวแบบ ฉุกเฉินนะ ครัวแบบฉุกเฉินก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ มันจะไม่มีอะไรเต็มร้อยนะยังไม่เสร็จครัวบ้านสมใจ ช่างของสมใจ ทำงานเยอะมาก จะทำตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรรอได้นะ วันเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ เสร็จเสร็จไปเองนะ ก็ ใส่ไปแล้ว ช่วงนี้นะ ปลากระป๋องขายดี ก็จะแกงปลากระป๋องนะเพื่อนๆนะ จัดไป รอเดือดนะสักครู่เดี๋ยวเราจะใส่ปลากระป๋องกัน
โอ้นี่ปิดแล้วเหรอ ประตู
ก็จะแกงอยู่ประมาณถ้วยสองถ้วยนะใส่ปลากระป๋องนี่
อืม งั้นประตูนู้ไอ้นั่นไอ้ปิดอยู่
ตั้งตรงนั้น
เก่งเลยค่ะป้าป้องเอา
อืม ปลากระป๋องดีที่สุดฝนฝน
เก่งเลยแกงส้ม
สับปะรด
นะ
อืม
ยี่แปดบาท เลยค่ะประตูนู้นไอ้ดังรานบัง
สองกระป๋องเลยเห็นไหม
เออ
ครัวอเนกประสงค์ของสมใจนะ ก็ทำได้อยู่นะทำได้อยู่ เจี๊ยบออกไปรับของทีเจี๊ยบเดี๋ยวแม่ไปแป๊บเดียว เนื่องจากว่าผมจะต้องการให้เขาเกิดความเค็มเล็กน้อย ก็จะใส่เกลือ อันนี้ก็เป็นไอ้นี่นะ เขาเรียกอ้อยอ้อยอินโดหรืออ้อยไข่ปลาอ้อยอะไรก็ไม่รู้แต่กินอร่อยมาก ก็เปรียบเป็นเป็นประเภทผักนะเพื่อนๆมันมีน้อยธรรมดาถ้ามีเยอะๆนะ ก็แกงอย่างแกงอย่างเดียวไปเลยอร่อย เดือดแล้วเดี๋ยวก็จะปิดแก๊สนะไม่ยาก แกงแบบบ้านสมใจผงนัวชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ อย่าไปซีเรียสกับการกิน สมใจอยู่แบบง่ายๆกินง่ายๆนะ ถ้าอยู่ยากกินยากนี่ต้องอยู่ในเมืองเลยเพราะของในเมืองจะมีให้เราเลือกมาก แล้วเราอยู่ในสวน บนหลังเขาเนี่ยห่างจากในเมืองเป็นร้อยๆกิโลนะ นี่ถ้ามัวแต่ไปซื้อของแบบนั้นมันไม่คุ้มค่าน้ำมันนะยุคนี้น้ำมันแพง และการเดินทางเราก็ต้อง เสียเวลาเวลาไปไปมามามันเหนื่อยมาก ก็จะ ทำแบบไม่ยากนะ ในเมืองอ่ะน่าอยู่ทุกอย่างจริงแต่ว่าถ้าคนสูงอายุนี่ มันก็ยากนะ เนื่องจากว่าสมใจก็เป็นคนช่างติดติดนู่นติดนี่ติดนั่น สมใจก็ต้องใส่ ทุกอย่างที่สมใจชอบอันนี้ก็อีกหนึ่งอย่างนะ ถ้าเพื่อนๆดูสมใจประจำก็จะเห็นว่า สมใจก็จะใส่ถ้าไม่ใส่ในนี้ก็ต้องใส่ในข้าว นะ มันเป็นอะไรที่ และสมใจก็จะต้องใส่ส้มเพิ่มอันนี้ก็เป็นส้มมะขามนะ เพราะมันไม่เปรี้ยว หมดแล้ว และก่อนที่สมใจจะปิดแก๊ส สมใจก็จะใส่มะนาวไปด้วย แกงส้มต้องเปรี้ยวนะเพื่อนๆอย่าใส่เยอะเดี๋ยวเปรี้ยวมากเกินไป ก็ปิดแก๊สได้แล้ว ทีนี้สมใจก็จะตักใส่ถ้วยเพื่อนๆชมนะ มีทั้งสับปะรดมีทั้ง ดอก อ้อยอินโด นะ healthy จ้ะ healthy เป็นการแกงแบบง่ายๆภาษาบ้านๆนะจ๊ะเพื่อนๆอย่าว่ากันนะ เพราะบ้านสมใจก็อยู่แบบนี้มาแต่ดั้งแต่เดิมแล้วไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอะไรนะเพื่อนๆนะ นี่เห็นไหม เอาออกนิดหนึ่งแกงส้มสับปะรด ใส่ปลากระป๋อง เยี่ยวไหนก็ได้ที่เราชิมนะแล้วว่ามันอร่อยก็เอามาแกงส้มได้นะเพื่อนๆขอบคุณนะเพื่อนๆนะทุกกำลังใจที่มา รับชมดูงานของสมใจดูโฆษณาให้สมใจเล็กน้อยก็ยังดีจ้ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้า